สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์ Thuspong Wechusdorn นะครับ เรียกชื่อเล่นก็หมอมิงนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางด้านสุขภาพนะครับของบริษัทโดทราไทยแลนด์นะครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับก็เบอร์ 0885734048 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับ ใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพด้านไหนนะครับ ที่อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ หรือจะแก้ปัญหาที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็โทรมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับ ฟรีครับ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับ ครับ วันนี้ผมจะคุยเกี่ยวกับโรคติดเกมนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Gaming Disorder นะครับ เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ โรคนี้นะครับจะมีอาการที่เรียกว่าเกิดจากพฤติกรรมนะครับ การเสพติดในทางสมองนะครับ มีลักษณะคล้ายๆกับการติดสารเสพติด เป็นอุปสรรคนะครับต่อการพัฒนาทั้งร่างกาย ทั้งสมองและร่างกายของเด็กเลยนะครับ โดยเฉพาะเด็กช่วงวัย มัธยมประถมเนี่ยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยก็มีการติดเกมเนี่ยสูงมาก นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเป็นห่วงนะครับ ว่าอนาคตของชาติของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเด็กที่เป็นเจริญเติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่ได้มีความรู้ไม่มีความอดทนอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าอาการของโรคนี้คืออะไรบ้างนะครับ อาการของโรคนี้เนี่ยที่เราจะสังเกตเห็นได้ครับ เด็กเนี่ยจะใช้เวลาในการเล่นเกมนะครับ ติดต่อกัน ยาวนานนะครับ มากกว่า 2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะขาดการควบคุมตนเองนะครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตปกติ นะครับ เช่นการกินการนอนนะครับ อาจจะเป็นเด็กที่ตื่นสายนะครับ นอนดึกอะไรประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะนอนดึกมากจนถึงขั้นที่ว่าสว่างเลยก็มีนะครับ เนื่องจากเล่นเกมนะครับ อันที่ 3 ก็คือ จะเสียนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเราไม่ได้พักผ่อนเวลาไม่ได้นอนนะครับ เด็กส่วนมากที่เวลาไปโรงเรียน ก็จะไปนั่งหลับที่โรงเรียนนะครับ หรือเรียนก็เรียนแบบเบอร์ๆนะครับ ก็เรียกว่าพอเบอร์ๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาครูสั่ง งานนะครับก็ไม่ทราบไม่รู้หรือก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เด็กเนี่ย ส่วนมากนะครับ ตอนนี้ที่มีปัญหาคือติดศูนย์นะครับ ติดศูนย์แล้วก็บางคนก็เรียนไม่จบนะครับ ก็ติดศูนย์ก็เป็นเรื่องที่ อันตรายนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ อันดับต่อไปครับก็คือถ้าติดมากๆนะครับ เด็กก็จะไม่ค่อยทานข้าวไม่ค่อยอะไรนะครับ ก็จะมีลักษณะของน้ำหนักลด นะครับ แล้วก็ชะงักงันการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลที่เราจะเห็นได้เด่นชัด โดยเฉพาะเด็กที่ในช่วงม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยนะครับ เป็นช่วงที่กำลังโตนะครับ เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงก็จะเริ่มตั้งแต่12 ขวบ11 ขวบ 12 ขวบก็เริ่มโตแล้วนะครับ ถ้าเด็กผู้หญิงติดก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาจะชะงักการเติบโตนะครับ เนื่องจากว่าการที่เด็กจะเจริญเติบโตได้เนี่ยก็เกิดขึ้นกับโกรทฮอร์โมนนะครับ ที่เราเรียกว่าฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนเนี่ยที่เป็นฮอร์โมนของการเจริญเติบโต นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสร้างในช่วงประมาณสัก10สัก4 ทุ่มจนถึงประมาณตี 4นะครับ เป็นช่วงจังหวะที่เขาสร้างฮอร์โมนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยพอเด็กเนี่ย เรียกว่าไม่ได้นอนตามเวลานะครับ อาจจะนอนถึงตี 1ตี 2นะครับ เพราะนั้นเนี่ยกว่าจะหลับได้โดยเฉพาะเด็กที่เล่นเกมเนี่ยบางทีเข้านอนตอนเที่ยงคืนกว่าจะหลับได้เนี่ยบางทีถึงตีหนึ่งตีสองนะครับเพราะว่าคลื่นสมองเนี่ยเขายังเป็นคลื่นถี่เป็นคลื่นความถี่นะครับซึ่งเป็นคลื่นที่ไม่สามารถจะนอนหลับได้นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ยังมีความไวนะครับต่อ สิ่งรับรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เองนะครับที่พอฮอร์โมนมันไม่สร้างมันก็เป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เด็กพวกนี้ แคระแกร็นนะครับไม่โตนะครับ แล้วก็อาจบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคอื่นๆอีกหลายๆโรคนะครับซึ่งเกิดจากการผิดปกติของพวกฮอร์โมนในร่างกายนะครับคือ ช่วง4 ทุ่มจนถึงตีสี่เนี่ยไม่ใช่เฉพาะโกรทฮอร์โมนอย่างเดียวมันมีฮอร์โมนอีกหลายๆตัวที่มาสร้างในช่วงนี้ช่วงที่มีการพักผ่อนนะครับถึงจะมีการสร้างก็นึกถึงคล้ายๆกับต้นไม้เราเนี่ยนะครับต้นไม้เราเนี่ยนะครับช่วง กลางวันนะครับก็จะสังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็เรียกว่าได้แป้งนะครับได้อาหารขึ้นมาแต่พอกลางคืนก็จะเริ่มใช้อาหารนะครับก็จะใช้อาหารพวกนี้มาบำรุงร่างกายทำให้ร่างกายเติบโตอะไรต่างๆพวกนี้ก็คล้ายๆกันนะครับชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับกลางวันเราก็ทำงานนู่นนั่นนี่ไปแต่ว่าบางคืนมีกินนู่นนั่นนี่สะสมไปบางคืนก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าเอาสิ่งที่เราทานเข้าไปต่างๆนี่ก็มาใช้แต่ว่าการใช้เนี่ยก็จะต้องมีฮอร์โมนนะครับมาช่วยนะครับเพื่อจะทำให้เกิดการเติบโตแต่ว่าพอไม่มีฮอร์โมนหรือไม่มีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็ทำให้ร่างกายเนี่ยผิดปกติซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับเราจะพบเห็นว่าเด็กเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยนะครับผู้ใหญ่ทุกวันนี้ก็มีโรคต่างๆมากมายนะครับแล้วก็โรคหลายๆโรคเนี่ย อย่างเช่นมะเร็งอย่างเช่นโรคของแปลกๆนะครับโรคของต่อมไร้ท่อโรคของพวก ไทรอยด์ต่างๆพวกนี้โรคไตโรคต่างๆคือมันก็จะเป็นเร็วขึ้นนะครับเนื่องจากร่างกายเนี่ยไม่มีภูมิต้านทานนะครับไม่มี เรียกว่าการทำงานของร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ 100% นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะครับ และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเด็กมักจะมีอารมณ์แปรปรวนนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเดี๋ยวบางทีก็ดีเดี๋ยวบางทีก็ร้าย นะครับแล้วก็อาจจะบางคนอาจจะมีการเรียกว่าก้าวร้าวนะครับโดยเฉพาะคนที่เด็กๆที่ชอบเล่นเกมที่มีการฆ่าฟันกันมากมายนะครับพวกนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่า เถียงนะครับว่าเอ้ยปฏิเสธว่ามันไม่จริงหรอกในเกมก็คือเกมอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่เล่นเกมฆ่ากันตายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า จะมีอารมณ์ร้ายนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคนใจเย็นนู่นนี่ก็มี ก็เยอะแยะไปอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยบางทีท่านอาจจะไม่ได้ทราบนะครับเพราะว่าไอการที่เราใส่อะไรเข้าไปเนี่ยที่เป็นร้ายๆเนี่ยเข้าไปนะครับมันจะทำให้สมองนะครับ เขาเรียกว่าเซลล์สมองเราเนี่ยมีการแปรรูปนะครับคือ ในเซลล์สมองเนี่ยมันมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่า myelin sheath นะครับ myelin sheath เนี่ยจะเป็นตัวหุ้มเซลล์ประสาทนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกักเก็บนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งมันจะเก็บในรูปของสารเคมีซึ่งนานๆเข้าเนี่ยที่เราป้อนไปป้อนไปเนี่ยมันมีสารเคมีพวกนี้หุ้มแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเวลาเราจะ คือจะคุมตัวเองไม่ได้จะคุมสติตัวเองไม่ได้แล้วก็ทำให้เกิด การพลั้งเผลอนะครับไปทำร้ายผู้อื่นก็เป็นได้นะครับ ครับวิธีการแก้ปัญหาทุกวันนี้อาจจะใช้วิธีการได้หลายๆอย่างนะครับแต่เรื่องหลักอันดับแรกเลยเนี่ยก็คือว่า เด็กเนี่ยหรือผู้ป่วยนะครับเราเรียกว่าผู้ป่วยเลยนะครับจะต้องมีความเข้าใจว่ามันมีผลร้ายอย่างไรบ้างแล้วตัวเองเนี่ยก็อยากจะเลิกเหมือนกับคนเลิกยานะครับคล้ายๆกันนะครับถ้าคนเขาไม่อยากเลิกยาอยู่เขายังสูบอยู่ยาอยู่สูบอะไรอยู่เนี่ยมันก็ยากนะครับก็ถึงแม้ว่าเราจะจับเขาอดข้าวอดปลานู่นนั่นนี่นะครับ ให้เขาลงแดงอะไรต่างๆนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็กลับมาสูบนะเนื่องจากความเขายังไม่ได้ตระหนักถึงว่ามันมีอันตรายมากมายแค่ไหนนะครับเหมือนคนติดบุหรี่ก็เหมือนกันนะครับก็สูบไปเรื่อยๆคนติดแล้วก็สูบกินไปเรื่อยๆก็ไม่เข้าใจว่ามีความรุนแรงจนกระทั่งเขา เจอนะฮะเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งปอดแล้วหรือว่าเป็นตับแข็งแล้วอะไรแล้วเนี่ยถึงจะมารู้สึกว่าเอ๊ะอันอย่างเงี้ยมันต้องเลิกแล้วนะซึ่งมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะสายเกินไป นะครับ สำหรับเด็กที่ติดเกมก็เช่นกันนะครับถ้า มีการติดเกมเนี่ยเราควรจะพยายามทำให้เขาเข้าใจว่ามันมีผลร้ายกับเขาอย่างมากนะครับไม่ใช่แบบน้อยๆเลยนะครับหลายอย่างประเทศจีนนะครับเขาจะห้ามเลยนะครับห้ามเด็กเนี่ยเล่นเกมเลยหลายๆมณฑลเนี่ยแทบจะอาจจะให้เวลาแค่สัปดาห์ละ1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงอย่างเก่งนะครับหรือบางที่อาจจะห้ามไปเลยก็มีนะครับเพราะเขาคิดเขา มีความเชื่อว่าการเล่นเกมพวกนี้ทำให้คุณภาพของเด็ก ของประชากรของเขาเนี่ย มีคุณภาพที่ต่ำลงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการก่ออาชญากรรมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นนะครับก็เหมือนกับคนติดยาติดอะไรเหมือนกันนะครับเพราะตีค่าเหมือนเป็นแบบนั้นแต่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ยังไม่มีกฎหมายพวกนี้นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่มีการใส่ใจในเรื่องนี้มากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาโรคที่เด็กติดเกมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ ก็จะต้องให้เด็กเนี่ยนะครับอยากจะเลิกเองนะครับอันนี้สำคัญมากนะให้ตระหนักเพราะถ้าเด็กมีกำลังใจอยากจะเลิกนะครับมันก็ง่ายนะครับ คนรักษาก็จะง่ายแต่ถ้าเขาไม่อยากจะเลิกนี่ก็จะยากละนะครับทีนี้ถ้าเกิดกรณีที่เขาไม่อยากจะเลิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคุณหมอก็จะให้ยาที่เรียกว่ากดประสาทนะครับเพื่อจะให้เด็กเนี่ยคือเรียกว่า ถ้าไปเล่นเนี่ย <laughs> ก็คือแบบก็อาจจะมึนเมาเมาเมามึนเมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเล่นไม่ได้หรือเล่นแล้วก็แพ้เขาอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าในทางปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการใช้ aromatherapy นะครับคือการใช้สาร เรียกว่า เขาเรียกว่าน้ำมันหอมระเหยนะครับคนไทยเราเรียกว่าน้ำมันหอมระเหยแต่ว่าคนฝรั่งเขาเรียกว่า essential oil essential oil แปลว่า oil ที่มีความสำคัญ นะครับแล้ว oil พวกนี้เป็นสารบริสุทธิ์นะครับที่สกัดมาจาก พวกพืชสมุนไพรนะครับที่มีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับมากกว่า400ชนิดนะครับแล้วแต่ละตัว oil แต่ละตัวเนี่ยเราก็มาใช้ในการรักษาโรคที่แตกต่างกันซึ่งปัจจุบันเนี่ย oil เนี่ยนะครับถูกนำเอามาใช้ในการรักษาโรคที่เกี่ยวกับจิตประสาท และเกี่ยวกับโรคของทาง เดินหายใจโรคทางเดินหายใจเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นการสูดดมแล้วก็ สามารถที่จะไปถึงของเรียกว่า ในการควบคุมนะครับในการที่จะทำให้คลื่นสมองนะครับ จากที่มันถี่มากๆนะครับตรงนี้เนี่ยให้ทำให้สามารถจะลดลงได้นะครับ ตัวที่แนะนำนะครับจริงๆมีหลายตัวแต่ว่าตัวที่ผม แนะนำให้ใช้ก็คือตัว Adaptive นะครับตัว Adaptive เนี่ยเป็น มีคุณสมบัติในการที่จะลดนะครับก็คือเวลาเราใช้เนี่ยนะครับมันจะช่วยลดคลื่นนะคือคลื่นสมองเนี่ยเวลาเด็กจะเข้านอนนะครับหรือเวลาให้เด็กเล่นเกมเนี่ยนะครับเราจะใช้วิธีการ เอา Adaptive นะครับออยพวกนี้นะครับเราจะใช้วิธีการทานะครับทาอยู่ตรงหลังหูหรือตรงชีพจรก็ได้นะครับจะทำให้เด็กเนี่ยสามารถหลับเร็วหลับลึกแล้วก็มีสมาธิโดยเฉพาะช่วงเรียนหนังสือนะครับตอนเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเราไม่ต้องการให้เขาหลับแต่ว่าให้เขามีสมาธิกลับคืนคือคลื่นสมองได้กลับคืนมาสามารถจำได้ดีขึ้นนะเราก็ใช้ Adaptive เนี่ยนะครับทาตรงข้อมือนะครับเดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ดูนะครับในเป็นโรคของการทานะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับนี่คือครับก็คือวิธีการทาอย่างที่เห็นนะครับตัว Adaptive จะใช้วิธีการทาตรงที่ข้อมือตรงนี้นะครับหรือทาตรงหลังหูก็ได้นะครับที่มีรูปพระจันทร์เนี่ยนะครับตรงหลังหูตรงนี้เนี่ยก็จะมี เรียกว่าเส้นประสาทเล็กๆนะครับ สามารถที่จะดูดซึมเอายาเนี่ยเข้าไปสู่ร่างกายได้แล้วก็ทำให้ เด็กนะครับหรือคนที่ ไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนเรื่องต่างๆแล้วแต่เนี่ยทำให้มีสมาธิขึ้นนะครับเพราะตัวนี้มันจะไปช่วยปรับขึ้นนะครับสมอง นะครับก็ใช้เวลากลางวันก็ได้นะครับหรือใช้ก่อนนอนก็ได้นะครับไม่เป็นไรใช้ได้หมดเลยตลอดทุกวันทุกเวลานะครับถ้าเราใช้สูดดมก็ได้นะครับดมปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะใช้เวลาประมาณแค่22วินาทีนะครับที่จะเข้าสู่ สมองนะครับแล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณ2นาทีนะครับคือเวลาเราทาเนี่ยมันจะใช้เวลาแค่2นาทีเองนะครับเข้าสู่เส้นเลือดนะครับก็เร็วมากนะครับ ตัวทาเนี่ยทำไมจึงจำเป็นต้องใช้ตัวทาเพราะว่าตัวทาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ตัวออยเนี่ยอยู่ในกระแสเลือดได้นานนะครับได้นานกว่าการดมนะครับการดมอาจจะใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่า ปริมาณที่เข้าไปเนี่ยมันอาจจะน้อยนะครับแต่ว่าเมื่อเราทาเนี่ยปริมาณที่เข้าไปเนี่ย จะมากกว่านะครับ หรือจะใช้วิธีการกินก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เราไม่แนะนำให้กินนะครับ ถามว่าการทาออยพวกนี้มีปัญหาอะไรไหมจะทำให้เด็กเนี่ย หลับนานเกินไปไม่ตื่น <laughs> ไม่มีเลยครับตัวนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าออยเนี่ย จะไม่มีสารอื่นๆเลยคือออยเนี่ยนะครับหรือน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันจะมีความดี มากๆตรงที่ว่ามันเป็นสารบริสุทธิ์ 100% ไม่มีสารอื่นปนเปื้อนแต่ถ้าเราเอาพวก สมุนไพรมากินมาใช้มาทมมาทาเนี่ยนะครับอาจจะมีสารอื่นปนเปื้อนนะครับเช่นพวกยาฆ่าแมลงยานู่นยานี่หรือว่าแม้แต่ตัวสมุนไพรเองเนี่ยก็อาจจะมีพิษในตัวของมันนะครับเพราะว่าอย่างสมุนไพร1ชนิดเนี่ยเอายกอย่างเช่นอย่างตัวฟ้าทะลายโจรนะครับก็จะมีสารออกฤทธิ์แค่ 1-3% นะครับคือตัว andrographolide เนี่ยมีแค่ 1-3% เท่านั้นนะครับส่วน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรเราไม่ทราบนะครับมันจะมีตัวอื่นปนมาซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับตับไตอะไรต่างๆแต่ว่ากรณีที่เป็น oil นะครับมันจะมี oil อย่างเดียวเลยถ้ามี oil 1หยดมี andrographolide ก็คือ 100% เลยนะครับไม่มีสารอื่นปนเปื้อนนะครับเพราะนั้นจะมีความปลอดภัยสูงกว่าการใช้สมุนไพรทั่วไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่นะครับของโลกที่เขาเริ่มเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากการใช้สมุนไพรมาเป็น oil นะครับ ครับอีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของการนอนอย่างที่เราพูดถึงนะครับก็คือตัวเวลาเล่นเกมนะครับเด็กก็จะตื่นเต้นไปเรื่อยๆตื่นเต้นไปเรื่อยๆตื่นเต้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะทาข้อมือเด็กได้ก็ทาเลยครับทาข้อมือทาหลังหูด้วย Adaptive จากนั้นนะครับ คือเด็กบางคนอาจจะไม่อยากจะให้ทานะครับไม่อยากจะให้เราไม่อยากให้เขารู้ตัวนะครับเราก็ใช้ตัว ลาเวนเดอร์นะครับตัวลาเวนเดอร์เนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบหลับนะครับก็คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่ยาสลบนะครับต้องบอกก่อน ลาเวนเดอร์เนี่ยไม่ใช่ยาสลบนะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยหลับแล้วจะไม่ตื่นนะอันนู้นนั่นนี่อะไรไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาแค่ทำให้เข้าสู่ภาวะของการนอนได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองแต่ว่าการนอนเนี่ยก็ยังเป็นตัวเรานะเป็นผู้กำหนดนะครับคนที่เคยนอนตื่น6โมงก็จะตื่น6โมงตื่น7โมงก็ตื่น7โมงคือคนเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีร่างเนี่ยนาฬิกาชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เวลาเด็กเล่นเกมเนี่ยเขาจะทำให้นาฬิกาพวกนี้มันสับสนมันยุ่งเหยิงนะครับ เมื่อเราใช้ oil เนี่ยนะครับ ตัวลาเวนเดอร์นะครับผสมเข้าไปในตัวเครื่องกระจายกลิ่นที่อยู่ด้านทางซ้ายที่เห็นเนี่ยนะครับที่ให้ดูเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยนะครับตัว กลิ่นพวกนี้มันก็จะทำให้ เด็กเนี่ยก็คือผ่อนคลายแล้วก็ คลื่นสมองก็จะปรับเข้าสู่โหมดของการนอนนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราแนะนำให้เติมเข้าไปด้วยคือตัว Purify นะครับ Purify ก็คือทำให้บริการ คำว่า Purify คือบริสุทธิ์นะครับก็คือทำให้อากาศบริสุทธิ์คือตัวนี้มันจะช่วย ฆ่าพวกฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ลดกลิ่นนะครับพวกดับกลิ่นพวกกลิ่นอับกลิ่นต่างๆที่อยู่ในห้องนอนซึ่งบางทีเราอาจจะชินเนาะเราอาจจะชินแล้วอาจจะนอนแล้วอาจจะไม่ได้กินนะครับแต่เมื่อเราใส่ตัว Purify เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามีความแตกต่างขึ้นนะครับจะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะกลิ่นบางกลิ่นเนี่ยมันเริ่มจางหายไปเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็ตัว Purify เนี่ยนะครับเราก็แนะนำให้ใช้ในรถยนต์ด้วยนะครับบางทีรถยนต์เนี่ยก็มีทั้งอะไรอ่ะมีรองเท้านะเราก็ใส่เข้าไปก็มีดินมีอะไรต่างๆพวกอะไรต่างๆบางทีบางคนก็ทานข้าวในรถบ้างรุ่นนั่นนี่นะครับก็คือทุกวันนี้มันก็ลำบากเนาะคือ เวลาเด็กอะไรเงี้ยไปโรงเรียนอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องพวกนี้มันก็จะมีเศษอาหารเศษต่างๆที่อยู่ในรถนะครับตัวนี้เราก็แนะนำเลยว่าให้ใช้ Purify นะครับ ใส่ในรถได้ ก็คือจะมีเครื่อง กระจายกลิ่นเล็กๆนะครับ ที่ใช้กับรถได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ตัวลารูทเนี่ยเป็นเครื่องใหญ่นะครับ วิธีใช้นะครับตัวลารูทที่เราให้เห็นอยู่ข้างซ้ายมือเราเนี่ยนะเป็นขาวๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้วิธีการใช้คือเราก็เติมน้ำลงไปจนขีดถึงขีดที่เขากำหนดไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เติมตัวลาเวนเดอร์หรือแล้วก็ Purify นะครับ อย่างละประมาณสัก 4-5 หยดนะครับลงไปใน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ จะเอา 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงก็ได้นะครับ มันก็จะมีตัวตั้งเวลาแล้วก็กดปุ่มมันก็ไล่ไปตืดๆๆไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยหลับสบาย นะครับ พอหลับได้นะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ ประมาณนี้ครับ คือถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับ คือบางทีเนี่ยเด็กเขาก็อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเขาไม่อยากจะนอนดึกนะอะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีเขาชินน่ะคือมันชิน พอมันเริ่มชิน คือคนเราเนี่ยเวลาทำอะไรไปเกินกว่า10 14 วันเนี่ยถึง 21 วันเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นจะเริ่มจะกลายเป็นนิสัยนะครับ มันเกิดความเคยชินเนี่ยนะครับ มันก็จะแก้ยาก พอแก้ยากเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวช่วยได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวแนวทางนะครับ ที่จะสามารถที่จะช่วยให้เด็กนะครับที่มีปัญหาเรื่องของการ เป็นเด็กติดเกมนะครับมันเนี่ยก็จะช่วยได้ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ย เข้านอนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตที่เป็นปกตินะครับ แล้วก็การเรียนต่างๆ ก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยแชร์ นะครับ ช่วยแชร์อันนี้ไปเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาเยอะมาก แล้วก็ เด็กไทยผมเป็นห่วงนะครับ ว่าเด็กไทยเนี่ยที่ติดเกมนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะ เรียนหนังสือหรือทำอะไรต่างๆได้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะเราก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันแชร์กันไปนะครับ ใครที่มีปัญหาสงสัยก็อย่างที่บอกนะครับ โทรมาหาผมได้เลย ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ในการใช้ Aroma Therapy ในการ แก้ปัญหา เรื่องของเด็กติดเกมนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ